อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลิซานียัฟกะฮูกอลี อัมมาบะดุอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขความเอ็นดูความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับพี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมอนุรักษ์ทีวีทีวีออนไลน์ทุกๆท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับกลับมาพบกันนะครับในช่วงของในคืนวันนี้นะครับนะเราก็มาพบกันนะซึ่งเป็นช่วงของรายการสลัฟฟุสซอและห์นะครับกับผม Roshideen Madlah และอาจารย์รอมฎอนพรหมการนะครับเราก็จะมาออกอากาศนะครับให้ความรู้กับพี่น้องในเรื่องของสลัฟฟุสซอและห์นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาพบกับอาจารย์รอมฎอนพวงผกาก่อนครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเอ็นดูความเมตตาความโปรดปรานจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับบรรดาท่านพี่น้องที่ติดตามรับชมรายการอนุรักษ์ทีวีภาคพิเศษในเดือนรอมฎอนกับรายการสลัฟฟุสซอและห์ นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ บรรยากาศก็จะต่างจากเมื่อครั้งก่อนนะครับ
ครับ
ครั้งก่อนเนี่ยเราเรา
ก็คือเป็นการพูดคุยเรื่องเดียวกันเนี่ยแหละครับ
สลับกันนะนะ
แต่ว่าสลับกันนะครับคนละช่วงแต่ว่าก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็เราได้พูดเกริ่นนำผมก็ได้ติดตามแล้วก็ได้รับฟังในสิ่งที่อาจารย์รอมฎอนพูดแล้วก็ได้ต่อยอดพูดคุยกับพี่น้องนะครับในสิ่งที่เป็นเรื่องของคำนิยามนะคนที่เป็นผู้ที่เป็นสลัฟนะครับซึ่งในรายการเนี่ยสลัฟฟุสซอและห์ของเราเนี่ยนะครับก็คือผู้ที่เป็นบรรพชนของเราที่เรียกว่าผู้ที่มาก่อนหน้าเรา
ครับ ครับผม
นะนั่นก็คือในความหมายของคำว่าซะลัฟนะครับซึ่งในตรงนี้นะครับก็รวมถึงบรรดาพวกที่มาจากชาวมูฮาจิรีนแล้วก็ชาวอันซอรด้วยนะก็คือเป็นผู้ที่อยู่ในคำจำกัดความที่เรียกว่าซะลัฟฟุสซอและห์นี่นะครับซึ่งในตรงนี้นะครับเราก็ มุ่งประเด็นไปในสิ่งที่ บุคคลที่ท่านนบีให้การรับรองจากหะดีษที่ท่านนบีนั้นนะอาจารย์รอมฎอนได้บอกกล่าวและผมก็ได้บอกกล่าวไปในสัปดาห์ที่แล้วนะครับในครั้งที่แล้วนะครับในตอนที่แล้วที่พูดถึงสิ่งที่ท่านนบีบอกท่านนบีถามนะคอยรุ่นกุรูนกรณี นะนบีบอกศตวรรษนะศตวรรษที่ดีที่สุดนี่ก็คือศตวรรษของฉันและนบีก็บอกว่าซุมมัลลซีนยาลูนะฮุมศตวรรษถัดมาก็คือศตวรรษที่สอง
ครับ
ซุมมัลลซีนยาลูนะฮุมแล้วก็ศตวรรษศตวรรษถัดมาศตวรรษที่สามก็คือหนึ่งศตวรรษหนึ่งร้อยปีนบีพูดเอาไว้เนี่ยสามกูรูนนะก็คือสามศตวรรษเพราะฉะนั้น สามศตวรรษนี้ ก็คือยุคสามร้อยปีนะครับที่เรียกว่ายุคของซอฮาบะห์ที่อยู่ในยุคของท่านนบีร้อยปีแรกแล้วก็ยุคอีกร้อยปีที่สองก็คือยุคของตาบีอีนยุคที่สามก็คือตาบีอิตตาบีอีนเพราะฉะนั้นสามร้อยปีนี้แหละที่อยู่ในการรับรองของท่านนบีที่จะเป็นแหล่งอ้างอิงกับเราในเรื่องราวของศาสนาด้วยในขณะเดียวกันสามร้อยปีนี้แหละคือสลัฟฟุสซอและห์ครับเอาละนะอาจารย์รอมฎอนครับเชิญครับก็จะมีสิ่งที่เป็นรายละเอียดลงนะฮะให้พี่น้องได้เรียนรู้ได้เข้าใจเพิ่มเติมครับ
ครับ ครับก็ สลัฟฟุสซอและห์เนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนว่าการมีคำว่าซอและห์เข้ามานั้นเนี่ยก็หมายความว่า คือ ยุคที่ดีที่สุด
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ช่วงช่วงสามร้อยปีแรก
ครับผม
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น
ใช่ไม่ใช่ว่าจะมีกลุ่มคนที่ไม่ดีเลยไม่ใช่แต่ก็คือมีกลุ่มคนที่ไม่ดีด้วยที่อยู่ในยุคสมัยนั้น
ครับ ซึ่งแน่นอนอย่างยกตัวอย่างเช่นกลุ่มคอวาริจ
ครับ
กลุ่มคอวาริจเป็นกลุ่มที่เกิดขึ้นมานานจนกระทั่ง หัวหัวของมันเนี่ยนะครับเริ่มแสดงท่าทีออกตั้งแต่สมัยท่านรอซูลอยู่แล้ว
ครับ
เริ่มเริ่มแสดงออกเริ่มบอกถึงสิ่งที่ท่านนบีนั้นเนี่ยนะครับไม่ยุติธรรมบ้างอะไรบ้าง
อืม
ซึ่งถามว่าคอวาริจเนี่ย หลักของคอวาริจเนี่ยคืออะไร หนึ่งคอวาริจเนี่ยเกิดขึ้นในยุคสลัฟ
ครับ
อ่าเกิดขึ้นในยุคสลัฟแม้กระทั่งที่โด่งดังที่สุดก็คือในช่วงของคอลิฟะห์ อ่ายุคคอลิฟะห์ท่านอาลีอย่างเงี้ย
ครับ
แยกตัวออกมา แล้วก็ แน่นอนว่าคอวาริจเนี่ยถ้าตามความหมายเนี่ยก็อยู่ในคำว่าสลัฟ
อืม
แต่เป็นสลัฟที่ไม่ซอและห์
ครับ
เพราะพฤติกรรมต่างๆแนวการกระทำของเขาพฤติกรรมเนี่ยนะครับไม่ได้พฤติกรรมในด้านอิบาดะห์นะ
ครับ
อิบาดะห์เนี่ยนบีบอกว่าโอ้โห คนเหล่านี้ละหมาดแจ๋วกว่าเราอีก
คือเคร่งครัด
เคร่งมากๆ
คือให้พี่น้องเข้าใจว่าคำกลุ่มคอวาริจเนี่ยจะเป็นในเชิงเรื่องของความสุดโต่ง ใช่ไหมฮะคือเวลาทำความดีเนี่ยทำแล้วก็ทำแบบเวอร์เกินอ่ะเยอะเกิน
ใช่ใช่
อ่านี่ก็จะเป็นลักษณะของกลุ่มคอวาริจที่จะมีแนวทางการปฏิบัติแบบนั้น
คือกลุ่มคอวาริจเนี่ยเป็นกลุ่มสุดโต่งลักษณะหลายเรื่อง
ครับ
เช่น กลุ่มคอวาริจเนี่ยจะไม่มีการแบ่งระหว่างชิริกเล็กหรือชิริกใหญ่
อืม
อะไรที่มันเป็นบาปอะตัดสินเลยออกจากศาสนา
ครับ
อะไรที่เป็นความผิดบาปใหญ่ต่างๆบาปอะไรต่างๆออกจากศาสนา
ครับ
ออกเลยนะครับเพราะการที่พวกเขานั้นอ้างหลักฐานมีหลักฐานแต่เอาหลักฐานมาเข้าใจเอาเอง
อืม
เอาหลักฐานมาโดยที่ขาดความรู้หรือว่า ไม่ได้เอาหลักฐานอธิบายหลักฐานอื่นๆยึดหลักฐานที่อัลเลาะห์ฆ่าโทษหนัก
ครับ
นะครับ ใคร คนที่ขโมยคนที่ทำดีนาเนี่ยไม่ถือว่าเป็นมุมิน
ครับ
ดีแหละหลักฐานเอกหลักฐานโด่งดังของคอวาริจ
อืม
แล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่าเมื่อเวลาเขาคิดแบบนี้เขาตัดสินแบบนี้เนี่ย
ครับ
แน่นอนว่าสิ่งที่ตามมาก็คือการตักฟิร
อืม
การตักฟิรมุสลิมการตักฟิรผู้นำมุสลิม
ครับ ก็คือการตักฟีรเนี่ยความหมายคืออะไร
คือการ ฮุกกลมคนที่เป็นมุสลิมว่าเป็นกาเฟร
อืมตกศาสนา
ใช่
ก็คือการตักฟีรเนี่ยความหมายของมันให้เราได้เข้าใจว่าการออกฮุกกลมคนนี้เลยตัดสินเลยว่าคนเนี้ยตกศาสนาทั้งๆที่มันไม่ใช่สิทธิ์ของเราในการที่จะไปพูดไปบอก
ครับ ใช่
และในขณะเดียวกันในหะดีษของท่านนบีบอกว่าถ้าหากว่าใครคนหนึ่งคนใดกล่าวกับพี่น้องมุสลิมว่าเขาเป็นผู้ที่เป็นกาเฟรยากาเฟรแล้วถ้าเขาไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอนคำพูดนั้นมันก็จะย้อนกลับมาหาผู้ที่พูดเอง
ครับ
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่า พอเวลาสุดโต่งมากไปนะอาจารย์ชริน
อืมครับ
ก็หลังจากนั้นก็ทำการออกจากการเชื่อฟังผู้นำมุสลิมในยุคนั้น
ครับผม
และรวมถึงการ ตัดสินว่าเลือดของคนนั้นเนี่ยฮาลาล
อืม
ฆ่าได้เลือดของผู้นำเลือดของคนนั้นฮาลาลฆ่าได้
ครับ ครับ
ลักษณะนี้เป็นต้นซึ่งสมัยแรกๆเนี่ยกลุ่มคอวาริจเนี่ยแยกตัวออกมาเนี่ยนะครับแยกตัวออกมาจากท่านอิหมัมจากแยก
อาลี
แยกตัวมานะท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสเนี่ยไปไป
ครับ
เรียกร้องไปดะวะกลับมาเนี่ยหลายคนเลย
ครับ
คือตอนแรกแยกไปก่อนไง
ครับ
เฮโลกันไปอ่ะ
อืม
ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสขอไป ไปไปโต้ไปโต้อ่ะแย้งมากี่ประเด็น
อืม
ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสก็โต้โต้จนกระทั่งมีคนเออเห็นด้วย
ครับ เห็นด้วย
แล้วก็เลิก
ย้อนย้อนกลับมาสู่อิสลามที่ถูกต้อง
อ่าแต่ก็ไม่หมดก็ยังมีเป็นกลุ่มๆของเขาอ่ะ
ครับเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ให้พี่น้องเข้าใจก่อนว่ากลุ่มคอวาริจเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่นบีเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ หัวหัวมันอ่ะเริ่มฉายแววตั้งแต่ตอนที่นบีอยู่
ครับ ครับ
ก็คือพูดง่ายคือหลักแนวคิดอะไรพวกมันน่ะน่าจะมีมาตั้งแต่ยุคของท่านนบีเนี่ยแหละ
อ่าแต่ที่ที่จะมีการแผงฤทธิ์หรือว่ามีการ
อ่า
เริ่มมีกลุ่มก้อนที่ชัดเจนมากขึ้นเนี่ย
ครับ
ก็คือในช่วงที่ในยุคของท่านอาลี ถูกไหมครับเพราะว่ามันมีเหตุการณ์คนที่สนับสนุนท่านอาลีก็จะเป็นในส่วนของชีอะห์
อ่า
นะหรือผู้ที่ต่อต้านท่านอาลี ก็
แยกตัวออกไป
ก็แยกตัวออกมาจากตอนแรกเนี่ยเป็นพวกเดียวกับท่านอาลีนั่นแหละแต่ว่าเมื่อท่านอาลีนะได้ฟัตวาได้มีการพูดบอกกล่าวเรื่องราวสิ่งที่เป็นหลักการพวกคนเหล่านี้ไม่พอใจก็จึงแยกตัวออกมาจากท่านอาลีก็กลายเป็นกลุ่มคอวาริจ
ครับ
ส่วนคนที่เห็นด้วยกับท่านอาลีก็กลายเป็นกลุ่มชีอะห์ซึ่งชีอะห์ในยุคสมัยนั้นเนี่ยแตกต่างจากชีอะห์ปัจจุบันนี้นะชีอะห์ปัจจุบันนี้
อืม
กลายเป็นกาเฟตเป็นอะไรเลอะเทอะมั่วไปหมดแล้วแต่ว่าในสิ่งตรงเนี้ยให้เราได้รู้ถึงที่มาที่ไปว่าไอตอนที่คอวาริจที่มีแนวความคิด หัวหัวเนี่ยนะในยุคสมัยนบีเนี่ยมีแล้วแต่พอมามีการแผงฤทธิ์มีการแสดงเป็นกลุ่มก้อนที่ชัดเจนขึ้นมาเนี่ยก็คือยุคของท่านอาลีนะครับซึ่งก็เป็นคอลิฟะห์คนที่สี่ของเรานั่นแหละนะครับประเด็นตรงนี้ก็คือ เรากำลังพูดว่าคอริคอวาริจเนี่ยคือบุคคลที่สุดโต่ง
ก็คือประเด็นที่เราจะต้องการบอกก็คือว่า
อืม
ใน ในคำว่าซาลาฟุสซอและเนี่ยทำไมต้องมีซอและ
ครับ อ่า
ทำไมต้องมีซอและเพราะแน่นอนว่าการที่เรามีซอและเนี่ยนะครับเพื่อกำลังจะบอกว่าในยุคสลัฟเนี่ยในยุคสลัฟเนี่ยมันมีที่ไม่ใช่ซอและด้วย
เป็นการแยก ครับ อืม
อบูละฮับก็ยุคสลัฟ
ครับ ก็เป็นลุงของท่านนบีนั่นแหละ
ใช่
คือบางคนก็ไปเข้าใจแล้วก็นี่แหละเป็นแนวความคิดของอย่างกลุ่มชีอะห์อิสนาชริยะห์เนี่ยพี่น้องที่กำลังโยนบอกว่าเนี่ยลุงนบีเนี่ยนะเขาเป็นลุงเขาก็ต้องเป็นคนดีสิแต่ทำไมอ่ะ อัลลอฮ์ยังประนามเลยกำลังจะไปโยงบอกว่าซอฮาบะห์ของท่านนบีมีกลุ่มที่เลวมีซอฮาบะห์ของท่านนบีในกลุ่มที่เป็นคนดีมีทั้งเลวมีทั้งดีด้วยเนี่ยนี่คือกำลังโยงในเรื่องของหลักการศาสนาไปในทางที่ผิดครับ
อืม ก็คือเราต้องคืออบูอบูอบูอะไรนะเมื่อกี้
อ่าก็คืออบูละฮับ
อบูละฮับเนี่ยไม่ได้เข้ากฎในการเรียกว่าซอฮาบะห์แต่แรกแล้ว
ครับ
ใช่ไหมอ่ะ
เพราะว่ามันจะก็จะมีในสิ่งที่เป็นการทำเข้าใจในพื้นฐานหลักของมันว่าคนที่เป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีเนี่ยมันละกิยันนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนที่ได้เจอกับท่านนบีนะพบกับท่านนบีวะอามานะบีฮีศรัทธาต่อท่านนบีวะมาตาอาลาฮุบบิฮีแล้วก็ตายไปในสภาพที่เป็นมุสลิมเป็นผู้ที่จงรักภักดีกับอิสลามเนี่ยถ้าหากว่าคนที่เป็นมุสลิมนะ
ครับ ศ็อลลัล
เป็นผู้ที่จะเป็นสลัฟนะเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีนะก็คือเจอกับนบี ศรัทธาต่อท่านนบี
ครับ
ศรัทธาต่ออิสลามรักต่ออิสลามเนี่ยอย่างเงี้ยคือที่จะเป็นซอฮาบะห์ได้แต่ถ้าหากว่ามีพฤติกรรมอย่างอบูละฮับอยู่ในยุคของนบีจริง ศรัทธานบีไหมไม่ได้ศรัทธา นะไม่ได้รักต่ออิสลามเลยเป็นผู้ที่ปฏิเสธด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์จึงได้ประทานกุรอานมา เรียกว่าประนามลงโทษกับอบูละฮับ
เพราะนั้นเราจึงต้องมีคำพ่วงออกมานะ
ครับ
ว่าเป็นสลัฟุสซอแหละ
อืม
อ่าสลัฟุสซอแหละเพื่อให้เราเห็นว่า สลัฟเนี่ย อ่า มันมีสิ่งที่เป็นฟิรอกเกิดขึ้นมากมาย
ครับ
พอเวลา คอวาริดออกมาเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาทางด้านของ มุญิอะห์
ครับ
ใช่ไหมก็มามุญิอะห์มุตะซิละห์อะไรต่างๆเต็มไปหมดเพราะฉะนั้น การที่ มีสลัฟุสซอและห์เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ ทำให้ หลักการศาสนาของพวกเราเนี่ย ยังคงดำรงอยู่
ครับ
ในการที่พวกเขานั้นปกป้อง
อืม
อิสลาม จดบันทึกหะดีษต่างๆอิหม่ามบุคอรีอิหม่ามมุสลิมนาซาอีอบูดาวุดติรมิซีอิบนุมาญะห์
ครับ
พวกท่านเหล่านี้ก็คืออยู่ในยุคสลัฟ
ครับ
ในการคัดกรองหะดีษต่างๆในการเคร่งครัดในการ หาความรู้
อืม
ซึ่งในด้านของการหาความรู้เนี่ยแน่นอนว่ายุคสลัฟเนี่ยคือสุดยอดแล้วอาจารย์รอชีดีน
ครับซึ่งบางทีบางคนมุสลิมเราเนี่ยนะ
ครับ
พูดกันตรงๆอ่ะแม้กระทั่งว่าเราหลายๆคนอ่ะไม่รู้ไม่เข้าใจนะเอ๊ะทำไมเราถึงต้องเวลาเปิดหะดีษเจออิหม่ามบุคอรีอิหม่ามมุสลิมติรมีซีอิบนุมายะใครต่อใครทำไมคนเหล่านี้เราต้องไปปฏิบัติตามเขาเขารายงานมา
เออ อืม
ทำไมเราถึงต้องไปฟังการรายงานของเขาเหตุผลอะไรก็นี่แหละคือคำตอบว่าเขานั้นอยู่ในยุคสามร้อยปีที่เรียกว่าเป็นยุคของชาวสลัฟที่ท่านนบีให้การรับรอง
หรือไม่ก็ถ้าจะบอกว่า พี่น้องกับนบีนะห่างกันกี่ปี
อืม
พันกว่าปี
ครับ
ใครล่ะเป็นตัวกลางที่ทำให้เรารู้ว่านบีพูดแบบนี้
ครับก็นี่แหละบรรดาซะลัฟเหล่านี้ที่เรากำลังพูดถึงและในขณะเดียวกันอ้าวพี่น้องบอกอ้าวแล้วทำไมต้องมีมัสฮับล่ะมัสฮับนู้นมัสฮับนี้มัสฮับนั้นเพราะอะไรก็เพราะมัสฮับเขาก็อยู่ในยุคซะลัฟนี่แหละ
เออ
นะครับ
คือการมีมัซฮับเนี่ยมัน มันเขาเรียกว่ามันเป็นการ เปิดในส่วนของความรู้ที่มันเป็นประเด็นปีกย่อยต่างๆที่มันย่อยเลยอ่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็การมีมัซฮับเนี่ยมันก็ไม่ไม่ไม่ได้น่าเป็นเรื่องตำหนิแต่อย่างใด ในในโลกของอิสลาม
ครับ
ถ้าไม่เกิดการตะอัสซุบ
อืม
หรือถ้าไม่เกิดการตักลีด
ครับ
อ่ามันก็ไม่ได้มีไม่ได้เป็นที่น่าตำหนิแต่อย่างใด
ครับ
เพราะบางอย่างเนี่ยมันมันเป็นปัญหาที่มันไม่มีหลักฐานมามา ถามว่ามันไม่มีหลักฐานมาเลยเนี่ยเราจะเอากฎข้อไหนเราไปบอกว่าสิ่งนี้ทำได้หรือไม่ได้
อืม
แบบไม่มีหลักฐานเลยนะ
ครับ
ในหะดีษก็ไม่มีในกุรอานก็ไม่มี
ครับ
มันก็ต้องมาพึ่ง แนวทางเหล่านี้
ก็คือจากมัซฮับในการวิเคราะห์การ
อันนี้พูดว่าหลัก ไอ้เรื่องที่ไม่มีหลักฐานนะ
ครับ
อ่า เรื่องที่ไม่มีหลักฐานมันต้องใช้หลักการอิจติฮาด
ครับผม
อ่าอันนี้อันนั้นก็คือกรณีที่เราอยากจะบอกว่า สลาฟุตซอและห์เนี่ยนะครับหนึ่ง เป็นสะพาน ให้เราเนี่ย เข้าถึงข้อมูลของท่านนบี
ครับผม
เพราะเวลาที่ท่านนบีพูดการทำยอมรับอะไรต่างๆเนี่ย นะครับซอฮาบะห์ก็จดจำ ทำรายงานอย่างละเอียดถี่ถ้วน
ครับ อืม
จดจำมาทุกอย่างเลยละเอียดถี่ถ้วนเลย
ครับ
นะครับ จดจำมาหมดนบีนบีทำยังไงคนเหล่านี้นบียังไงนบีละหมาด ยังไงอะไรยังไงเนี่ย มีการจดจำ
คือมีมีการรายงานถึงการปฏิบัติของท่านนบีอย่างละเอียดถี่ถ้วนเลย
ใช่
แล้วก็มีการคัดกรองด้วยว่า บรรดาอิหมัมต่างๆนะครับบรรดาผู้ที่เป็นอะไรอิหมัมบุคอรีอิหมัมมุสลิมคนที่ทำการบันทึกเนี่ยเขาก็จะมีการตรวจสอบด้วยว่าคนนี้พูดคนนี้พูดคนนั้นพูดบางทีอยู่คนละต่างคนละที่คนละเมืองแต่ว่าพูดตรงกันว่าท่านนบีทำแบบนี้อ่านี่ก็คือสิ่งที่มันก็จะเป็นขบวนการของวิชาหะดีษแล้ว
คือบางทีไม่ได้จดเฉพาะสิ่งที่นบีพูดด้วยนะ
นะ ครับ
จดบอกด้วยว่าคนที่พูดหะดีษเนี่ยนิสัยยังไง
อ่า
จะได้ไปสืบทอดต่อว่าตกลงแล้วคนเนี่ยพอเวลาอยู่ในการรายงานเนี่ยมันใช้ได้หรือไม่
ว่าคนที่พูดเนี่ยมีความน่าเชื่อถือไหม
ใช่
อืม
พอเวลาซอฮาบะห์ เขาได้เรียนหนังสือจากท่านนบี
ครับ
ได้เรียนจากท่านนบีเสร็จแล้วแน่นอนว่าพอนบีเสียชีวิตก็จะมีรุ่นต่อมาที่ตามมาคือตาบีอีน
ครับ
เมื่อเมื่อซอฮาบะห์ถ่ายทอดมาให้ตาบีอีนนะครับ เช่นนบี สอนตัฟซีรกุรอานให้กับซอฮาบะห์
ครับ
และนบีก็ดุอาให้ด้วย
อืม
ดุอาให้อิบนุอับบาสด้วย
ครับ
อัลลอฮุมะฟิอัลลอฮุมะฟะกิฮุฟิดดีน
อืม
วะอัลลิมฮุตะวีน
ครับ
ตะวีนตรงเนี้ยเดิมทีตะวีนยุคสมัยใหม่มันแปลว่าตีความแต่ตะวีนในยุคสลัฟเนี่ยเขาแปลว่าตัฟซีรก็คือตัฟซีรกับตะวีนยุคสลัฟเนี่ยความหมายเดียวกัน
ครับ ครับ อืม
ก็คือขอให้อัลเลาะห์เนี่ยให้เด็กคนเนี้ยเข้าใจศาสนา
ครับ
และสอนตัฟซีรให้เด็กคนนี้ด้วย
อืม
และหลังจากนั้นก็มีรายงานมาว่า ลูกศิษย์ซอฮาบะห์เช่นท่านมุจาฮิดแบบเนี้ย
ครับ
เอามุสฮับไปนั่งเรียนกับอิบนุอับบาสสามจบ
อืม
ยังไม่พออาจารย์ชดินพอเรียนสามจบแล้วเนี่ยตรงไหนที่ท่านมุจาฮิดมองว่าไม่เข้าใจเนี่ย
ครับ
ก็จะถามอิบนุอับบาส
อืม
อิบนุอับบาสก็บอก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 
ครับ เพราะฉะนั้นไอเดียตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่าบรรดาเหล่าซอฮาบะห์แต่ละคนเนี่ยมีความรู้ที่ไม่เท่ากันนะ
อ่า
นะคือมีความรู้ความเข้าใจที่ได้รับการถ่ายทอดจากนบีหรือบางคนไม่รู้ในเรื่องบางเรื่องเขาก็จะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะฮะอย่างท่านมุจาฮิดเอาไม่รู้ไม่เข้าใจก็จะถามกับท่านอิบนุอับบาสนะอย่างนี้นะก็จะเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราได้เห็นถึงการที่เขานั้นเนี่ยนะฮะเผยแพร่เรื่องราวของหลักการศาสนาให้สืบต่อต่อกันและในขณะเดียวกันก็จะมีการบรรจดบันทึกนะฮะถึงการปฏิบัติของท่านนบีเพราะว่าแน่นอนในช่วงยุคต้นตอนที่กุรอานลงมาลงมาเนี่ยนบีห้ามใช่ไหมฮะ
ก็เป็นการจดกุรอานอย่างเดียว
ครับ
ลงบน
อ่าจะเป็นแผ่นหนังเป็น
แผ่นหนังบ้าง อะไรบ้างก้านอินทผลัมมา
ก้านอินทผลัมอ่าการแกะสลักที่หินอะไรก็ว่ากันไป
ลักษณะแบบนี้
ครับ
ซึ่งนี่แหละ จึงเป็นคำตอบว่าทำไมเราต้องผมพูดจังว่าสลัฟุสซอและสลัฟุสซอและเพราะเขาคือผู้ที่รับ
อืม
ความรู้จากท่านนบี
ครับ
อันนี้ถ้าถ้าเรายังไม่พูดถ้าเราตัดตัดหะดีษที่นบีพูดถึงความประเสริฐของพวกเขาไปก่อน
ครับ
มองแค่ มองแค่หลักการทั่วไปของมนุษย์อ่ะ
ครับ
คุณจะเอาความรู้จากจากคนคนเนี้ยแน่นอนคนที่ดีที่สุดก็คือคนที่อยู่ใกล้คนคนนี้แล้วก็ถ่ายทอดมาเรื่อยๆ
ครับ อืม
ถ่ายมาเรื่อยๆถ่ายมาเรื่อยๆ
คือพูดให้เราได้เห็นภาพง่ายๆก็คือบรรดาเหล่าซอฮาบะห์เนี่ยซะลัฟฟุสซอและห์ที่เรากำลังพูดถึงนี้คนเหล่านี้เปรียบเหมือนดั่งกระจกที่ส่องให้เราเห็นว่าท่านนบีทำอะไรนบีสอนอะไรนบีทำแบบแบบไหนได้อธิบายเรื่องนี้อย่างนั้นอย่างไรนี่แหละคือสิ่งที่เขากำลังส่องกระจกให้เราได้เห็นว่านบีทำแบบนั้นแบบนี้
ครับ ใช่
นะครับ
เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่เราถึงต้องได้ พูดกันเกี่ยวกับการอ้างถึงหรือการบอกถึงชาวสลัฟ
ครับ
เพราะหนึ่งมีหลักฐานที่ระบุโดยตรงชัดเจนถึงความประเสริฐของพวกเขาทั้งในอัลกุรอานแล้วก็ในหะดีษ
ครับ ในตอนที่แล้วเนี่ยผมก็ได้นำเสนออย่างเช่นอายะห์กุรอานที่บอกว่าอัสซาบิกูนันอาวาลูนมินัลมุฮาจิรีนวันอันซอรเนี่ย
น่าอันนั้นอันนั้น ด้วย
อ่าก็เป็นอายะห์ที่พูดถึงว่า ผู้ที่เป็นชาวสลัฟก็อาจจะมาจากนี่จากพวกชาวมุฮาจิรีนกับชาวอันซอรนี่ก็ได้ นะครับก็เป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ได้สรรเสริญเอาไว้
ครับผม
ครับอัลฮัมดุลิลลาห์นะอาจารย์รอมฎอนครับนะเจ้าหน้าที่ให้สัญญาณแล้ว
ครับ
นะก็คงจะต้องฝากพี่น้องนะติดตามนะครับซึ่งรายการของเราเนี่ยจะเป็นรายการออกอากาศให้พี่น้องได้เรียนรู้กับช่วงของตอนสลัฟฟุสซอและห์เนี่ยนะครับจะให้พี่น้องเนี่ยเรียนรู้วันเว้นวันนะฮะวันพรุ่งนี้จะไม่มีรายการก็จะไปอีกวันหนึ่งนะฮะจะวันเว้นวันแบบนี้แล้วเราก็ทั้งสองคนจะมาพบกับพี่น้องนะครับเอาละพี่น้องครับวันนี้ผม Roshideen Madlah และอาจารย์รอมฎอน พงผกาเราทั้งสองคนต้องจากลากับพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์